สวัสดีครับทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ Boss Gamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ เป็น map elemental battlegrounds นะครับ ก็วันนี้ผมมาใน ชุดอียิปต์นะฮะ เหมือนเดิม ก็นานแล้วเนาะที่ไม่ได้ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ประมาณเกือบเดือนได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อพอดีช่วงเมื่อกี้นี้ก็ซ้อมกีฬาหนักนะฮะ แล้วก็ไปแข่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้เหรียญนะฮะ เฮ้ยเศร้าใจ เศร้าใจจังเลยนะ โอเค มันเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นแมปพลังนะฮะ ผมชอบมากเลย โอ้ไม่โดนด้วยนะ แกมันร้าย อ๋อ ชูบชูบชูบ ผมมีอัน ultimate skill นะ ตายซะเถอะ ไปนะ ไป ตายซะพวกเวร เนี่ย นักรบมังกรดาบพิฆาต ชิง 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 <laughs> ตายซะเถอะสาวน้อย อ้าว เดี๋ยวนานจัง อืม <laughs> โอ้โห ไม่มีใครเป็นอะไรเลย ต้องโดนนะ หนีแป๊บ โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับ เกือบโดน ชุบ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 เด้งไป อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน skill แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ skill ที่ผมเปลี่ยนมาแล้วก็ประมาณนี้นะฮะ มา ได้เวลาจัด combo นกน้อย ว้าว โอ้โหโห เดี๋ยว อย่าพึ่งสิจ้าคนดี <laughs> ผมจะจัดการเขา จู เนี่ย เขาจะบินมาตามนี้นะฮะ เขาหาย เขาหายไปแล้ว ชูบ โดนไหม ต้องตายแล้วแหละ ตกตายแล้วแหละ โอ้โห รอดอะ ต้องโดน skill rainbow ให้แบบนี้ จะหนีไปไหนจ้ะ โอ้ยเดี๋ยว <laughs> รอดเฉยเลย ไม่ มาอยู่กับพี่นะ นี่ไง โอ้โห ไม่โดนนะฮะ ก็ต้องไม่โดนขนาดนั้นนะ ชืบ ตายซะเถอะ มันไม่ตายวะเออ คงกระพันจังเลยวะ ก็มาดิครับ ก็มาดิฮะ skill skill อะไรก็มา ระบุเป้าหมายอือ <laughs> ฉันเป็นนักเรียน อย่าทำร้ายฉันเลยนะ โอ้ย ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะฮะ เขาใช้ Ultimate Skill นะครับ ลาวา ลาวาได้น้อยของแกน่ะเหรอ โอ้นั่นมันเพชรน้อยนี่นะ เพชรน้อย จุ๊บ โอเคครับ ได้เพชรแล้วนะฮะ เก็บไว้ชื่อชื่อ เก็บไว้ซื้อ skill นะฮะ <laughs> ก็มาดิครับ พลัง เออเขาเรียกว่าพลังอะไรดีนะ <laughs> ก็เรียกว่า เออ ดาบโคลนแล้วกัน ดาบโคลนเหม็นเขียว <laughs> ให้มันตายไปซะเนี่ย เล่นกับใครมันเล่นแน่ เวลาเราตัวแตกก็จะกลายเป็นเพชรในทันที โอ้ย เดี๋ยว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  จุ๊บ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 เนี่ย ลูกเด้ง โอ้เรนโบว์ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดูดโดนดูดไม่นะ เอาไปเอานกฟินิกซ์ไปกิน ไม่ไหวฮะ ผมขอยอมตายให้ติดกับหน้าดีกว่า ผมขอเปลี่ยน ultimate skill เป็น อ่าลูกบอลเกงกิแล้วกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ คนนั้นใช่ไหม โอ้เขาขี่ลูกไฟไปแล้ว ตามไม่ทันอะสาระ ไม่แน่ เอาไปกินโอ้ยนั่นมันเพชรนี่นะ เราต้องได้แล้วแหละ <laughs> เอาไม่ได้ ไม่ แก แกมันร้าย เนี่ยมันใช้วิชาหายตัวนะครับ มันต้องโอ้โห โดนขนาดนั้นรอดเลยเหรอ มันรอดไหมนั่นแหละ มันรอดด้วยนะครับมันไปละ มันต้องโดนเรนโบว์ไล่ฆ่านะฮะ ปึ๊บ โหยอะไรวะเนี่ย รอดเฉยเลย เรียบร้อยเลยครับแบบนี้ โหรอด รอดเฉยเลย มันต้องโดนลูกบอลเกงกินะครับพวกนี้ อยู่ไหนออกมากันเยอะๆสิหนู จะได้รวบยอดเลยนะฮะ <laughs> โอ้ได้บัตรทองที่นะ ทองได้น้อย โอ้ เจ็บไม่มากนะไอหมาน้อยใช่ไหมนะ <laughs> หมาน้อยจ๋าพี่ขอโทษนะ โอเคครับเยอะมากแล้วตอนนี้ ได้เวลาใช้ลูกบอลเกรงกะหรี่แล้วนะฮะ เดี๋ยวรอเขามารวมกันนะฮะ จะได้ตายแบบรวบยอดทีเดียว ตรงนี้แหละ อาเบ อาเบ ฮ่า <laughs> ตายไหมวะน่ะตายสักตัวไหม ตายสักตัวให้พี่เถอะ ทำไมท่านอึดจัง นี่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 แน่ โอ้โห มีแต่คนขี้แย่งอะไรวะเนี่ย อะไรกันเนี่ยมันเจ็บเหลือเกินแบบนี้มันต้องโดน skill combo ในตำนานของผมนะครับอันนี้คือ skill combo ในตำนานนะฮะ หมัดเดียวจอด แน่นอนเลย ใช่ไหมฉันจะฆ่าทุกคนให้ทุกคนได้ดูกันนะ ว่าการสังหารมันไม่ใช่เรื่อง ยากนะฮะไม่นะ กิ้งกือไม่นะเจ้ากิ้งกือน้อยอย่า เจ้าราชาคนนี้สินะ โอ๊ย อ้าวผมโดน skill แล้วนะฮะโดนขังในปริซึมนะครับ มันต้องโดนนะครับ เล่นกับใครมาเล่นนะหนู ไม่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> โอ้โอ้จอชไม่นะจอชจอชไม่ทำไม่น่าทำแบบนี้กับซาร่าเลยนะ แบบหนึ่งนะโอ้โหยโอ้โหยโอ้โห แผ่นดินไหวมาแล้ว ผมจะฆ่ามัน เดี๋ยว รอมันมาตายแป๊บหนึ่ง ไปเนี่ยแล้วช่างไร้กาจชืบโอเคครับรอมานานนะฮะเราจะจัดการมันเมื่อกี้นี่มันฆ่าเรานะไอ้หมาน้อย หมาน้อยจ๋ามาทางนี้สิจ้า ซาร่ารออยู่นะ อยากเจอครับอยากเจอ คอมโบในตำนาน ย่อ ย่อ เอ้ยเดี๋ยวไม่นะ ไม่นะ โอเค เฮ้ยมันไม่ตาย ไม่นะมันไม่โดน skill อะตอนมันลอยอยู่ โอ้ shit บาเลียศักดิ์สิทธิ์ชุบ skill ไหนก็จะเด้งออกไปนะครับ จังหวะนี้ มันไม่โดนหรอก <laughs> เด้งกลับไปแล้วฮะ ตายไหม สมน้ำหน้าไอหมากระจอกเอ้ยคนไหนว่าเป็นหมาคนไหนเป็นหมากันแน่วะ เฮ้ยนั่นมันเพชรนี่นะซาร่า เพชรนั่นมัน เพชรนั่นมันช่างหายาก มันแน่นอนอยู่แล้วของดีแบบนี้ <laughs> พลังเกาะบาเรียโอ้ย
อย่าฆ่าน้อง
ไปแล้วนะฮะ มันอยู่ตรงนั้น โอ้ โหนี่มันศัตรูที่แบบเกรี้ยวกราดที่สุดแล้วเนี่ยเอาไปกินหมีแป๊บ
หนีแล้ว
<laughs> มีแล้วนะฮะมาละโอเคเดี๋ยวเปิดบาเรียไว้นะครับ ว้าวมันโดนศัตรูจากหลายทางมาก ก็เอาเรนโบว์เราไปกินแล้วกัน <laughs> โอ้ที่จะต่อกรกับเราโอ้โหนี่มันแบบกลายเป็นกุ๊กคันช์กันเลยทีเดียวนะเมื่อกี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แกมีพลังไฟนะฮะ ระเบิดตัวขั้นสูง ตัวเกิดปะทะบอยบอเซ่มาเร็วๆงั้นจะไปเองนะฮะแบบนี้ ชืบ เนี่ย ฉันจะฆ่าแก ที่ผู้หญิง เจ็บทรมานนิดหนึ่งถ้าใครอยู่ในวงนี้มันจะเลือดร้อนเร็วมากเลยนะฮะ สุดท้ายพวกแกก็ตายจนหมด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีพลังน้ำแข็งนะ โอ้ อยากปะทะเหรอ ปึ๊บ เนี่ย โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ แข็งแล้ว <laughs> อะไรแข็ง นี่ไง เก่งจังเลยนะแกเนี่ย
Mission failed. We'll get them next time.
ปึ๊บ กิ้งกือ บ่อยนะจ๊ะ
お前はもう死んでいる。何？
มันรออะไรวะน่ะ
Who can say where the road goes?
เฮ้ย มันเป็นตัวที่มันตอดรุนแรงมากเลยนะ นะฮะ เด้งกลับไปละ แหม ร้ายจริงๆเลย ร้าย พูดได้คำเดียวว่าร้าย เฮ้ย ไม่นะ <laughs> โอ้ย ไม่นะ สาบา ฉันต้องเป็นคนหนีแล้วเนี่ย หนีแป๊บ <laughs> หนี หนี หนีสุดชีวิตแน่ตอนนี้ รอ ultimate ครับ ปึ๊บ รอ ultimate skill ของเรานะฮะ มันจะได้ตายแบบสมใจ โอเคครับ หนีแป๊บนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ อนาคตอันสดใส ปึ๊บ เฮ้ย จะรอดไหมนะ อนาคต อนาคตอันน้อยนิดของเรา โอเคครับ รอมานาฮะ รอมานาครับ อ่ะ จัดเลยแล้วกัน เฮ้อ แกมันก็แค่คนกระจอกกระจอกคนหนึ่งแล้วนะ เนี่ย คอมโบที่แท้จริงมันต้องแบบนี้ มันไม่ตายเราหนีแป๊บ ว้าว มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ คอมโบแบบนี้เนี่ย <laughs> เกมนี้ skill เยอะมากเลยครับ แล้วแกเราจะปรับเปลี่ยนเป็นคอมโบของเรานะฮะ ไม่ ว้าว ไส้เดือนดิน ไส้เดือนน้ำเหรอ ไปแล้ว ฉันไม่ให้แกรอดหรอกนะ บอกเลย ฉันไม่ให้แกรอดหรอก คือ แกก็ได้แค่ดิ้นรน หาทางรอดแล้วนะ ไปไหนละ โอ้ย <laughs> ตาย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมอยากให้ผมเล่น Roblox อีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ อยากให้ผมเล่นแมปอะไรนะ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
She'll give me sixteen.